โอเคจ้ะ ถัดมาก็คือ ring opening โดยกลไก anionic เมื่อกี้เราพูดถึง cationic ไปแล้วเนาะ ทีนี้ anionic ก็คือสลับกัน ตอนที่เป็น cat nucleophile จะคือโมโนเมอร์ถูกปะ แต่พอเป็น an nucleophile จะกลายเป็น initiator นั่นคือ initiator เป็นตัวเริ่ม flow อิเล็กตรอน เราก็มาดูกันว่าเขาใช้ initiator ประเภทใดบ้าง ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็น alkali metal หรือว่าพวกโลหะหมู่หนึ่ง inorganic base metal alkoxide methyl alkyl หรือว่า hydride แล้วก็รวมถึงตัวที่เป็น coordination catalyst ด้วยนะ ซึ่งพวกนี้ก็คืออะไรบ้างอะ Ziegler-Natta ถูกปะ พวก transition metal ที่เป็น pro catalyst co catalyst อะไรพวกนี้เนาะ Polymerization of epoxide by inorganic base or metal alkoxide process as follow นี่ก็คือจะเป็นการ flow อิเล็กตรอนของ epoxide group เมื่อกี้เราดูของเอทิลีนออกไซด์ไปเนาะ เอทิลีนออกไซด์ก็คือมีหมู่ ซี เอช สอง ซี เอช สอง แล้วก็ต่อด้วยออกซิเจนกลายเป็นสามเหลี่ยม แต่นี้พอเป็น อีพ็อกไซด์ปุ๊บก็คือมีวง มีวงไอตัว อีพ็อกไซด์เหมือนกันเนาะ แต่ว่าหมู่ที่ต่อกับ ซี เอช เนี่ยจะมี R เพิ่มมาตัว แล้วก็ทำการเขียนโครงสร้างขึ้นมาก่อน Initiator ที่เกิดขึ้นเนาะ มันก็จะเกิดทั้งไอออนบวกแล้วก็ไอออนลบเหมือนเดิม ทีนี้พอลบมันมาทำการ attack ก็จะทำการ attack ที่ตัวที่เป็น electrophile ก็คือตัวนี้ ตรงนี้โน้ตไว้ว่าถ้า R ใหญ่ออกซิเจนมันจะไม่ อ่า ไม่ใช่สิ ตัวนี้เนี่ย ไอตัวอะไรนะ initiator เนี่ยมันจะไม่ attack ที่คาร์บอนที่มีความเกะกะมาก มันก็จะ attack ที่คาร์บอนที่มีความเกะกะน้อยมากกว่า ก็คือ attack ที่ตัวนี้ พอ attack ปุ๊บเกิดอะไรขึ้น ตัวนี้ก็จะคืนอิเล็กตรอนให้กับออกซิเจนถูกปะสายโซ่ที่เราจะได้ก็คือ B ต่อด้วย ซี เอช สอง ซี เอช อาร์ แล้วก็ออกซิเจนที่เป็นลบ ตรงนี้ก็มี Zwitter ion ใน cationic เราจะเรียกว่า counter ion เนาะ แต่ว่าใน anionic เราจะเรียกว่า Zwitter ion หรือว่าเรียกว่า Gegenion ได้เหมือนกัน ตรงนี้จะเป็นบวก เราจะเห็นใช่ไหมว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะกลายเป็น going chain ที่มีประจุลบแทนที่จะเป็นบวก แตกต่างกับของ cationic ชัดเจน ทีนี้เรามาดูในขั้นตอนของการ propagation เหมือนเดิมเลย เราใช้ nucleophile ไป attack electrophile โมโนเมอร์ตัวถัดมาคือ ซี เอช สอง ซี เอช อาร์ แล้วก็จับกันถูกปะ เหมือนเดิมเลย ก็คือลบตัวนี้เข้าไป attack ที่ C แล้ว C ก็คืนให้กับ O สายโซ่โพลิเมอร์ที่เราจะได้ก็คือเป็น R O C H สอง ตรงนี้ แล้วก็ C H R แล้วก็ O ลบ แล้วก็ M บวก จะเห็นว่าการเกิดขึ้นหรือว่าการเกิดปฏิกิริยาต่อไปเนี่ย มันจะเกิดการ insert เข้าระหว่างตัวที่เป็น Gegenion หรือว่าตัวที่เป็น Zwitter ion นั่นก็หมายความว่าพอ propagation propagation ต่อไปเรื่อยๆอะไอตัว M บวกเนี่ยมันก็จะถอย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 ไปเรื่อยๆ ตามลบที่มันเกิดขึ้นบนออกซิเจนตัวนี้ ถูกปะตรงนี้เนาะที่เน้นไว้ก็บอกว่า least sterically hindered หรือว่าตัวที่ถูกบดบังน้อยที่สุดจากหมู่ R นั่นเอง ปึ้ง ต่อไป If chain transfer to monomer occur which can be found in the system of propylene oxide. อืม สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เกิดจากการที่โพรพิลีนออกไซด์เนาะทุกคน โครงสร้างมันก็คือ ซี เอช สาม ซี เอช สอง ซี เอช สอง ซี เอช อาร์ ดิใช่ปะไม่เออ ซี สอง ถูกแล้ว ก็คือหมู่นี้กลายเป็นหมู่ R นะ อย่างเมื่อกี้ที่เราเขียนก็คือเป็น เอ่อ ซี เอช อาร์ ตรงนี้ใช่ปะ R มันก็คือ ซี เอช สาม ตรงนี้นี่เองก็คือเป็น propylene oxide ตรงนี้ที่มันเกิดมันบอกว่าเกิดการ hydrogen atom on alpha after transfer เกิดการ transfer แล้วให้พันธะคู่ออกมา เราจะเขียนตัวที่เป็นตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้หาแป๊บ ก็คือเป็นตัว going chain ตรงนี้ B C S สอง C H R ก็คือ C S สามนั่นแหละสมมติ ลบปึ้งแล้วก็ M บวก ตรงนี้มาบวกกัน เขาบอกว่าปฏิกิริยานี้มันจะเกิดกับอัลฟาไฮโดรเจน อัลฟาไฮโดรเจนคืออะไร ก็คือไฮโดรเจนที่ต่ออยู่กับอัลฟาคาร์บอน แล้วอัลฟาคาร์บอนคืออะไร ก็คือคาร์บอนตัวที่อยู่นอกสุด เราจะนับตำแหน่งก็คือเป็นอัลฟา เบต้า แกมมา อะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆเขาบอกว่าเป็นตัวอัลฟาเนาะ ก็คือจะมีไฮโดรเจนอยู่ทั้งหมดสามตัว ไฮโดรเจนตัวนี้มันมีความเป็นบวกอยู่แล้วถูกปะ สามารถถูก นิวเคลียร์เอ่อ nucleophile เออ ถูก attack นี้ได้ ปึ้ง สิ่งที่ได้ก็คือเราจะได้เป็นสายตรงนี้ออกมา กับ โอ เอช บวกกับ C ตรงนี้ S เหลือสอง ทำให้มันเหลืออิเล็กตรอนอยู่คู่หนึ่งเนาะ ก็ฟอร์มพันธะคู่ กับ ซี เอช สอง ตัวนี้ ซี เอช สอง ตัวนี้ฟอร์มพันธะคู่แล้วต่อไปเป็น ซี เอช เกินปะแล้วก็ตรงนี้ก็ได้เป็นคืนให้ปึ้งอ่ะ โฟมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ พอนี้ attack ปุ๊บ อันนี้ก็จะคืนให้นี่ นี่คืนให้นี่ ไอ้นี่ก็คืนให้นี่ ซี เอช สอง แล้วก็ตรงนี้มี O ลบ M บวก ก็จะได้ going chain ที่มีพันธะคู่ออกมาแบบนี้ แล้วก็อีกหมู่หนึ่งกลายเป็นหมู่ โอ เอช ฟึบ นี่ก็คือการ transfer ของอัลฟาไฮโดรเจนในโพรพิลีนออกไซด์ ถัดมาเรามาดู intermolecular หรือว่าเรียกว่า interchange กับ intramolecular หรือว่าเราเรียกว่า backbiting chain transfer to polymer can occur but not significant as cationic ring opening ก็คือใน anionic มันก็สามารถเกิด inter กับ intra ได้เหมือนกับใน cationic แต่ว่า เหมือนว่าผลกระทบมันไม่ได้ยิ่งใหญ่ขนาดนั้น ไม่ได้ยิ่งใหญ่เท่าตัวที่เป็น cationic อย่างนี้ นี่ก็คือแปลภาษาให้ฟังนั่นแหละ เออ ไม่รู้จะพูดอะไร อ่า เขียนดีกว่า ตรงนี้เป็นโครงสร้างของอะไรเอ่ย C double bond O O แล้วก็เป็นวงแบบนี้ ติ๊กตอก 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 แลคอะไรเอ่ย แลคโทน แลคแทม แลคโทน นั่นเอง มันจะเป็นเรื่องที่ดีนะ ถ้าเราสมมติว่าเราจำโครงสร้างได้บ้างอะ อย่างน้อยก็คือ C double bond O ขีดกับ O ตัวหนึ่งนี่คือโครงสร้างของหมู่ฟังก์ชัน เอสเทอร์ เอสเทอร์ ที่เป็น cyclic ester เรียกว่าอะไร แลคโทน ถ้าจำได้ก็จะดีมากเลย ทีนี้การ attack ของ nucleophile attack ที่คาร์บอนิล ปึ้ง แล้วก็ปึ้ง เกิดอะไรขึ้น O ใช่ไหม แล้วก็ถัดไปก็เป็น สอง X C H R แล้วก็ O ตัวนี้เหลือเป็นอะไร ลบ แล้วก็อย่าลืมเขียน Zwitter ion ปึ้ง เป็นบวก เพื่อดุลประจุกัน อย่างนี้ นี่ก็คือการเกิด initiation ของ แลคโทน ที่เป็น anionic เราพูดถึงที่เป็น cationic ในคลิปที่ผ่านๆมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ไปเปิดดูได้ แล้วก็ขั้นต่อไปคือขั้น propagation เนาะ มันเกิดเหมือนเดิมเลย <laughs> คือเอา nucleophile ไป attack ที่คาร์บอนบริเวณที่เป็นคีโตน เพราะอะไร เพราะหมู่ R อาจจะใหญ่เกินไปหรือเปล่า ไปขัดขวางอะไรงี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ อันนี้ก็คือไม่แน่ใจนะทุกคนหาคำตอบเองได้นะ แต่ถ้า อืม ก็คือดูแค่ mechanism มันเหมือนเดิมก็คือมันเอาลบไป attack บวก ซึ่ง อ่ะอ่ะ แถมให้ก็คือ ออกซิเจนตรงนี้มี อี เอ็น ที่สูงเนาะ มันดึงอิเล็กตรอนไปได้เยอะ ดึงจากใครก็ดึงจากไอ้นี่ ไอ้นี่ ไอ้เนี่ยโดนดึงทั้งสองฝั่งเลย ทำให้ความเป็น partial บวกสูงมาก ตัว nucleophile ก็เลยมา attack ที่ตรงนี้ เออแล้วก็เกิดการ propagation ต่อไป